เอยอยู่กับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดทำเสื้อขายแล้วนี่นั่นก็คือเสื้อของผมนะครับ ก็คือเสื้อ Mr. Black นั่นเองเย้ เสื้อผมเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวครอบครัวผมตื่นนะครับ ผมตั้งใจทำมาก แต่ก็ อะไรตรงมันทำง่ายมาก โอเคนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้นะครับ ขั้นแรกเลย ท่านผู้ชมต้องไปค้นหาในชื่อผมคิมมี่นะครับ พิมพ์คำว่าคิมมี่แล้วก็ SHOP นะครับ shop แล้วก็ 96322 นะครับ ก็เนี่ยครับชื่อผมนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ตัวผมนะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็ เลื่อนไปทางด้านขวานะครับนี่ครับท่านผู้ชมก็จะเจอนี่เสื้อนี้นั่นเองเนี่ยเสื้อที่ผมทำเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยนะว่าเสื้อของผมใส่แล้วไม่ดำนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วย ฮัลโหลกับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Mobile Legends เหมือนปะเหมือนปะท่านผู้ชมเหมือนปะไม่เหมือนหรอก โอเคกดเริ่มเกมไปเลย ซึ่งนะครับในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมก็มันก็ไม่ได้เล่นธรรมดานะครับ ผมจะมาเล่นแบบการสุ่มตัวละครนะครับ แล้วมาดูกันว่าผมจะได้ ตัวอะไร ซึ่งผมก็คาดหวังว่าอยากจะได้ตัวโหดๆโอเคมา ได้เวลา3 2 1หลับตา กดผิดหลับตา ไหนดูสิ
What the dog doing?
วุ้ย โอ้โห เอาตัวนี้แหละ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่ผมชอบเล่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ แต่มันแรงครับ มันแรงแบบมันแรงจริงๆอะท่านผู้ชม ก็นะผมบอกเลย ผมอาจจะชนะก็ได้นะ ผมไม่หวัง MVP หรอก แต่ชนะก็ยังดี โอเคมา
Oh, brother, this guy stinks!
โอเค ตอนนี้ก็กำลังโหลดนะครับเน็ตกับกาก
Bruh.
โอเค ผมเป็น โอเค ดูแล้วผมเป็นคนที่เป็นประเทศไทยคนเดียว ภาษาเรียนยากสุดไม่สิ ภาษาเยอรมัน เอ้ยไม่ใช่ช่างมันเถอะ โอเค ได้เวลาเพื่อนไปเร็วเพื่อนอย่าอู้งาน โอเคครับเราก็ต้องเดินไปตามทางนะครับ ที่เขาบอกครับ แต่ ผมไม่ไปเดียวผมจะไปเลนผมจะไปตรงกลาง แต่ เราควรไปดีไหมวะ เอาเป็นว่า เอ้ยบอสเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวผมไปช่วยนี่ดีกว่าเนี่ยศัตรูมาแล้ว
Another one.
จูหลงเหรอ
And another one. And another one. And another one.
โอ้กระจอกจังอุ้ย บอกแล้วไม่แรงทำไมมันอึดมันแรงแต่มันอึดนะ มันอึดหรือว่าจูหลงมันกระจอก
Oh no!
จูหลงเวลามันเปิดอันติแล้วมันวิ่งวิ่งอย่างเร็วอะ ไม่แตก ตาย จะหนีไปไหน โอ้โหผมบอกเลยโคตรโหดอ่ะ เข้าไปซัดในป้อมอ่ะโหดเกินพี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องฟาร์มมอนไปยาวๆเว้ยเราไป challenge เข้าป้อมมันทำไมล่ะโอเคไปเลย เราต้องช่วยกันตีนะเว้ย
金钱看齐，墙上写着金项链的32 岁了转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了转个当朝，金钱看齐，墙上写着金项链的32岁了转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2 岁了转个当。
ตีตีตีเฮ้ยมีแข่งไม่รับเชิญมา จะได้อะไรเนี่ย มันจะดันเราเข้าป้อมแต่เราต้อง ปองลัง แน่เจอกูนี่ท่าโคตรเท่เลยมึงนี่ ไปไหน มาแตกแตกโป้งโป้งกระจอกกระจอกบอกเจงว่าอย่าลาดอย่าลาดกูขอ
Oh shit.
โอ้ย
Here we go again.
นึกว่าจะโดนลาดซะแล้วกู โอเคไปเข้าป้อมช่วยกันตีไว้เพื่อน เราต้องช่วยกันตีเพราะว่าเราแบบ เราต้องสามัคคีกันเนี่ยเพื่อนโอเคต้องรีบออกเอ้าแล้วกูไปทะเลนเข้าทำไมล่ะ โอ้เกือบตาย มันโหดจังวะ ผมไม่แน่ใจตัวนี้มันอึดหรือบอบบางนะครับแต่ ผมก็ต้องพยายามเล่นนะครับ มานี่เลยจูหลง จูหลงจูลิงเหรอจูหลงจูลิงและโป้งตายไหม ตายไหม โอ้ เลือดกู มาดิ แน่จริงแน่จริงก็ออกมาดิเลือดน้อยกว่าเลือดน้อยกว่าเลือดน้อยเลือดน้อย มาดิ โอ้โหเลือดขนาดนี้เลือดกูน้อยกว่านะเนี่ยมึงเวล3กูเวล4แต่ว่ากูว่ามึงอาจจะชนะแต่ทำไมมันไม่ชนะวะ คือแบบไอตัวนี้แม่งแรงจริงโอ้โหเราตีมอนชิวๆเราต้องพยายามเจาะเลนกลางนะครับ ไม่ใช่ดิเราต้องพยายามเจาะแบบตรงๆนะครับ คือออกมาก่อนแม่เราตายแล้วถ้าเราไม่ถอย เอามันเอามันไอ้จูหลงมาอีกที มาอีกทีมาอีกทีเอาป้าเอาป้าล่ะเอาป้าล่ะเอาป้าล่ะมาได้มาได้ จูหลงอย่ามาสู้ลิงเดี๋ยวจะโดนซีเร่งนะ ถ้าโคเทโอเคได้เวลากลับปึ้ง ตกใจดูว่าเพื่อนมันอู้งาน ไปไปไป ไปไปไป ไป ไปเลยไปเลยโอ้ช้าเป็นวาย เอ้ยคนมันเก่ง คนแพ้แต่เกมไม่แพ้ คืออะไรวะ คนอาจจะกากแต่เกมอะโหดคืออะไรก็ไม่รู้ เปล่าเปล่า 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 เข้ามาเลยเพื่อนเจ้าตัวจิ๋วเอ้ย ไอ้ส้น เป็นแนวไหวตัวทัน เปล่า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  Sugar Golden Jingle Bell มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เอออย่าดันกูเข้าป้อมกูตาย มึงดันกูเข้าป้อมอย่างนี้เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้อยฐานมันก็เกือบจะแตก
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
Ready go มาดิ มา Here we go here we go here we go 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 here we go กระจอก บอกเลยฉันในเจ็บคอชีพหาย ตะโกน อะไรนักหนา แต่ก็ช่างมาเถอะเพื่อความสนุกสุดเหวี่ยงและมันตะลุยช่างแม่ง เอาทั้งแม่งเถอะ ก็หลังจากนั้นก็ต้องฟาร์มมอนยาวๆจริงๆก็ไม่ยาวหรอก ฟาร์มแป๊บเดียวก็ตายแล้ว เห็นไหมเนี่ยมันตายแล้วมันไกล เฮ้ย ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะอะไรนี่กำลังสู้กันอยู่ไปขอร่วมด้วยสิครับฟู ขอร่วมด้วยนะคะฟู บงลาย แตก จัก เอาเร็วๆตายอีกเอากว่าจะเข้าเออ ไม่ ไม่ไม่นะป้อม ไม่นะ แกนะแก อ้าว ฝากแล้วแกนะแกมันจะตาย ด้วยฝากก่อนนะแกนะแกตายแล้วโอ้โห ช่วยกูด้วยนะแกนะแกมันจะตายแล้วโอเคกว่าจะไป มาแล้วไม่สนอ่ะแล้วเข้าอย่างเดียว ไปผมว่าผมซื้อของหน่อยดีกว่า มา โอ้ยแพ้ โอ้ยกูต้องซื้อของอะไรอีกโอเคนะผู้ชมผมว่าผมต้องซื้อของจริงๆแหละไม่งั้นผมตายแน่ ผมไม่รู้ผมซื้อหมดอ่ะผมต้องซื้อจริงๆไม่งั้นผมตาย โอ้ยแล้วก็เหลือ4 3 2 1กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กูจะฆ่ามึง ตายตาย ตายตาย ตายมึงต้องตาย เอาละนะผมว่าต่อจากนี้ไปถ้าผมใช้เสียงมากกว่านี้อีกผมว่าเสียงผมน่าจะระเบิดตายไปเลยละ ตาย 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 แตก แตก บอมต้องแตก บอมต้องแตก ต้องแตก ต้องตาย กูจะฆ่ามึง กูชนะ กูชนะ MVP กูชนะ MVP